ผมส่งเสียงดังๆเลย เย้
ช่วงนี้ขอเสียงดังๆต้อนรับจ๊ะนงผณี
ขอบคุณค่ะ เสียงอยู่ไหนเสียงมา
เอาเสริมกันได้นะจ๊ะ โอ้โห
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
โอ้โห กระดกอะไรขนาดนั้น
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรียกว่าการกลับมามกรา
กลับมามกราอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
โอ้โห
พอถึงธันวาเรียกว่าการกลับมามกรา
ยาวไปยาวไป ใครเซิร์ฟก่อนรวยก่อนมา
มีไหมเนาะ
เฮ้ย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 
มกรากุมภามีนามีนา
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
เมษาพฤษภามิถุนา
เอ้ย น่ารักสุด
สิงหากันยาตุลา
ๆโอ้โห
เพลงมันดังอะค่ะ พอถึงธันวาเรวากากลับมา
โอ้โห กลับถูกนะฮะ เอาขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
สวัสดีด้วยแล้วกันนะคะ
อุ้ยน่ารักน่ารักร้องกันได้ด้วย
สวัสดีแฟนคลับน้องอิงฟ้ ทุกท่านเลย
ครับผม
นะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฮะ
วันนี้แฟนคลับพี่จาน่าจะมา
เอามีมีเหรอ
มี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 
หุย
มีแฟนคลับจ้ามี
มีมีกี่คน
มี สองคนแล้วเย็น
เดี๋ยวนี่ มันก็มีแฟนคลับคุณบ้างแหละ
เหรอ
เออ
โอ้ยชื่นใจแทนเนาะ
ฮะ
เนี่ย
แฟนคลับดูแฟนคลับคุณดูง่ายๆครับแฟนคลับของพี่กิ่งฟ้านี่เขาจะแบบว่า
อ่า
สบายๆมีเงินมีทองกันแฟนคลับคุณดูง่ายๆฮะ
อ่า ค่ะ
จะต้องมีอะไรถือดื่มกันตลอดเวลาฮะแฟนคลับคุณดูง่าย
อ๋อโอ้ยเนี่ย
เออโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแฟนคลับหนูหนูเป็นประมาณนี้นะคะ
อันนี้อันนี้ ทำไมฮะ
หนูร้องสองเพลงเดี๋ยวไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้เดี๋ยวดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ก็เติมไวไป
นะนะ สวัสดีด้วยแล้วกันนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะ
ฮะ ครับผม โอ้โหเป็นเกียรติเลย
เพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี ของน้องอยู่อยู่แล้วตลอดเลยแล้วก็เชียร์น้องตลอดเลยวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้ววันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะ
แน่นอน ฮะ ครับผม ทำไมอ่ะ
มาตั้งแต่เอ่อห้าโมงเย็น
อ๋อโอ้ย
ยังยังไม่เจอน้องเลย
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยเซอร์ไพรส์มาก
ฮะ เซอร์ไพรส์ว่า
แล้วไม่รู้จะได้ร้องเพลงด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนี่
ฮะ
ตอนแรกผมเซอร์ไพรส์กว่าฮะพอเห็นคอนเสิร์ตนี้ผมไม่คิดเลยว่าหมากับหงส์จะอยู่ด้วยกันได้ฮะ
อ่ะ เหมือนพูดตรงๆนะคะ
ทำไมฮะ
ไม่น่าเชื่อแล้วเมื่อกี้นี้ได้ยินพี่ณวัฒน์พูดด้วย
พูดว่า
อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้อนุญาต
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่
งงมากเออเนี่ยแล้วดูดิน่ะรูปเนี้ย
เออ ฮะ
เหมือนน้องเป็นคนรักหมายังไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่หมาธรรมดาชีวาว่ากินเค็มด้วยนั่นน่ะโอ้โห
น่ารักนะคะผ่านไปเพลงแรกชื่อเพลงว่าสิบสองเมื่อกี้ร้องดังมากเลยนะ
ครับผม เมื่อกี้ดนตรีมันดัง
เอ้ยลองใหม่ไหม
ร้องผมอยากฟังมาก
ไหนไหนเสียลิขสิทธิ์มาแล้วร้องเยอะๆเลย
ไม่ต้องพูด
อ๋อเหรอ
เออ
เราเอาขวามือก่อน
ลองดู
ขวามือก่อน
แบ่งเป็นโซนเลย เออเอามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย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 
อ่ะอ่ะโอ้ย
เนี่ย กินกินปุ๊บเมา
เนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำปลาร้าน้องฟ้าด้วย
เห็นไหมผมบอกแล้วแฟนคลับคุณดูง่าย
ทำไมอะคะ
มาลัยอิงฟ้าเงินทองเต็มไปหมด มาลัยคุณน้ำปลาร้ามั่งอะไรมั่ง
นี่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 
อุ้ยมีแหวนโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่
แม่
ได้แล้วเว้ยหนึ่งร้อยไว้กูได้แล้ว อ่ะฮะ
ไม่รู้ตีนใครชัดกว่ากันอันนี้ก็ชมพูชมพู
โอเค
มึงนี่ก็เหลืองเหลืองเออมาเป็นทุเรียนเลย เออ ไหนไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้ววันนี้มีไลฟ์สดด้วย
ฮะ
จะพยายามไม่พูดหยาบนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากพาน้องตามตรงด้วย
มันไม่ถึงขนาดนั้น
ขออนุญาตเอาฝั่งนี้ก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้ก่อน
เช็คเสียงก่อนเลย ขอฟังเฮ้ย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 
ปวดหลังแล้วค่ะ
โอ้ จะร้องตอนไหนก็บิดอยู่นั่นน่ะมา
อ่ะ ขวาก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ มกรากุมภามีนามีนา
เออ
น่ารักเนาะ
ฮะ
มึงร้องดังกว่าแฟนคลับกูตั้งเยอะเนี่ย
เฮ้ย
สายบ้าง
ทางซ้าย
ได้
เตรียมตัว
เมษาพฤษภามิถุนา
เฮ้ยเริ่มดังขึ้นเฮ้ยอุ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 ้ย
เจ็บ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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ่ะเนี่ย
เออบอก
เนี่ยเห็นเงินปุ๊บลืมคนดูหมดเลยเนี่ย
เออลืมเลยตอนนี้
โอ้โหช่วงนี้ร้อนเงินหรือไงเนี่ย
ลืมเลยถึงท่อนไหนแล้วนะคะ
โอ้โห
เคาะไว้ก่อนนะคะนักดนตรี
นี่นี่นี่อันนี้ถึงตรงกลางแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
แดนเซอร์ขอเต้นให้รับรางวัลจากคุณพี่ด้วยค่ะ
โอ้โหมาขอจังหวะสักนิดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห
คุณพี่อย่าใจร้อนนะคะ
เนี่ยบอกแล้วอย่าเล้าเออ ช่วงเงินเงินทองทองอย่าเล้า
เฮ้
เฮ้ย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 
เต้นไปก่อนเดี๋ยวรับแทนให้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย มาแล้วเปลี่ยนคนให้รางวัลด้วย
โอ้โห
มาแล้ว เต้นให้พี่ดูค่ะ
อันนี้ก็มาเป็นธีมเขียวเหมือนกันเฮ้ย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  เอ๊ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เออ เอ้ย รับเถอะค่ะ
ทำไมฮะ
ตอนนี้ทางเพจ Facebook บล็อกแล้วค่ะ
เออ
เอ้ยได้รางวัลเนาะนานๆนานๆจะได้รางวัลกันที
น่ารักน่ารักเออ